นี่หลอกกันนะ หลอกกันอะว่าเป็นเบียร์ แล้วเอาน้ำเปล่าใส่ในนั้นแล้วมาขายพี่
โหดไป
ก็นี่ไงถึงบอกว่า
โหดไป
ทำไมถึงหลอกกันแบบนี้
เออ
ป้าที่เขาขายอยู่ร้านชำนะโอ้โห
เหรอ
ฉันโดนหลอก
กี่ขวดโดนหลอกกี่ขวด
โดนหลอกเป็นลังละมั้ง
ฮะ
เฮ้ย
เนี่ยเดี๋ยวดูนะ
โอ้โห
เหตุการณ์นี้เขามาขายเบียร์แบบยกลังแล้วขายราคาถูกอะค่ะ
เออ
เกิดขึ้นที่บ้านสามัคคีตำบลท่าพระที่อำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ยนะคะ
เบียร์ปลอมค่ะ น้ำใสๆค่ะเบียร์ค่ะฟองน้ำใส
ฝั่งผู้เสียหายเนี่ย ป้าสุพรรณ
โอ
ดู
โอ้
้
อัน
เทมาละ พี่เบิร์ดผู้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องดื่มทุกประเภท
อืม
ทำไมสำลักเลยเหรอ
เออกำลังดื่มกาแฟอยู่พอดีเลยว่ายังไงว่ายังไง
อ๋อโอเคจะถามว่าเนี่ยพอเทมามันก็รู้เลย
โอ้ยน้ำเปล่าอะทำไมโอ้ยทำไมอย่างเงี้ย โอ้ขี้โกงอ่ะ
นี่ป้าแกเอาดมก็แล้ว
เออ
สีก็ไม่มีกลิ่นก็ไม่มีนี่เป็นร้านชำในชุมชนสามัคคีค่ะ เล่าให้ฟังว่าตอนเย็นนะผู้ชายคนนึงอ่ะโอ้โหผิวค้ำๆหน่อยอายุ30ขี่มอเตอร์ไซค์มา เอาเบียร์มาขายป้าเบียร์เปล่าเนี่ยลัง500อ่ะ พี่เบิร์ดราคาแบบนี้จริงๆมัน
เฮ้ยน่าจะเกินนะ
น้ำเปล่าค่ะ
เออ
มันถูกไปเนาะ
เออ
ป้าแกไม่เอะใจหรอกเพราะว่า
มันมีกลิ่นแรง
ไม่กี่วันก่อนอะ
อืม
รถที่เขาบรรทุกเบียร์
อา
ประสบอุบัติเหตุแถวเนี้ย
เออ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนที่แบบเก็บเบียร์
ครับ
เอามาขายในราคาถูก
อ๋อ
ก็เลยบอกลูกเปิดลังเอาเบียร์เข้าแช่ตู้เย็นสิคือป้าเขาซื้อมาไง
ถ้ายี่ห้อนี้ยกลังเนี่ยเพื่อนเล่าให้ฟังนะ
เท่าไหร่
อ
เพื่อนเราว่าไง
เพื่อนเล่าให้ฟังน่าจะสัก700กว่า720อะไรแบบนี้
าๆๆๆ
เพื่อนพี่เล่าเร็วจังเลยอ่ะ
โอ้ลดมาตั้ง200เนาะ
เออเพื่อน
<laughs> เออ
พอแบบอ่านปุ๊บเพื่อนรีบเล่าเลย
อ่า
เอาเป็นว่าพอลูกเปิดเอาเบียร์จะแช่ตู้เย็นก็รู้ว่าเอาทั้งลังเลยแม่เอ้ย
เช็คให้ละเอียด
อืม
ไม่มีเบียร์สักขวด
ครับ
มันเป็นน้ำเปล่าคือขวดเบียร์ปกตินะฝามันปิดไม่สนิท
มีกลิ่นค่ะ
แค่ตะแคงอ่ะไอ้น้ำที่อยู่ข้างในอ่ะ
เออ
โห มันก็ไหลออกมาแล้วคือกลิ่นนะมันไม่ใช่กลิ่นเบียร์มันกลิ่นคลอรีนเลยแหละ
โอ้
ทีนี้ป้าบอกว่าโหไอ้คนก่อเหตุอ่ะมันดูแบบใจเย็นใจเย็นนะให้ตังค์มันไป500มันแบบอัดยายซื้อขนมยายมากพอมาได้500เสร็จแล้วป่ะ
อืม
ป้าเอาเหล้าขาวมา20ดิ
แน่
<laughs>
เออ
ยังอุตส่าห์ซื้อ20บาท
เออ
ใช่แปลว่าอะไรมันได้เหล้าแล้ว
แหม
เออ
ได้ตังค์ไปอีก 480เลยที่เป็นเงินทอนอ่ะ
โอ้ยมันนะ
เออ
ลองฟังค่ะ
เขาหลอกขายให้แม่ น้ำเปล่า ใส่ขวดเบียร์มาขาย น่าจะเป็นคนทำงานนะ ก็คงติดเหล้าด้วยแหละค่ะ เพราะว่าเขา กินเหล้ากับแม่ไป20 บาทค่ะ แล้วเขาก็เอาเงิน500ที่แม่ซื้อเขาล่ะเขากลับมาซื้อเหล้าแม่20 บาททำไปทำไมทำเพื่ออะไร ก็เห็นว่ายายก็แก่แล้วก็มาทำไมจิตใจถึงไม่นึกสงสารนั่ง
เออวันนี้สงสารบ้าง
แม่แจ้งความยังอ่ะแจ้งแล้วลูกเอ้ยอยู่ที่สภ.ท่าพระเนี่ย
ก็จริง เออ
อืม
จะได้ตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีแล้วก็เดี๋ยวรอคลิปวงจรปิดจากบ้านที่เขาอยู่ตรงข้ามอ่ะ
ครับ
เออ
น่าจะจับภาพได้แหละเนี่ย
โอ้ทั้งลังเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
แม่เทให้ดูทั้งหมดเลยเป็นน้ำเปล่าอ่ะ
โอ้ ครับ
ทำกันได้เนาะ
อืม